ผมทำไว้ปีที่แล้วครับแต่ผมไปเอารถลวดนี่ก่อน
มันยาวอย่างนี้เหรอคะ 30 ไร่
ใช่ครับนี่ อันนี้เหมือนกันที่นี่ปลูกไว้ต้นอย่างนี้
ทำไมไม่แบบอย่างนี้สิตรง ทำไมมีแหว่งมีอะไร
ด้วยความที่ มันเริ่มต้นที่มัน
หนึ่งสอง ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับตอนนี้เรามาอยู่กับ
สวัสดีอีกแล้วครับท่าน สวัสดีครับผม
ฟาร์มครับเดี๋ยวมาดูครับตามผมมา โอ้
<laughs>
เนื้อที่30 ไร่ครับตอนนี้อยู่กันไหนครับ
บอล
เจ้าของสวนชื่ออะไรครับ
บอลเก่าเลยครับ
เจ้าของสวนชื่ออะไรครับ
บอลเก่าชื่อหนุ่ยครับ
ชื่อหน่อยจะอยู่กันไหนกันตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่บอลเก่าครับบ้านทรงธรรม
สถานที่ อันนี้อยู่โคราชนะครับ
ครับผม
ใช้ภาษาโคราชพูดกับบ้านทรงธรรม ตำบล
ตำบลสำโรง
สำโรง
อำเภอโนนไทย
อำเภอโนนไทยโคราชเป็นเอกครับวันนี้วันที่
ใช่14 เมษา
14 เมษายน 2565 นะครับวันนี้ก็มาเดินมาดู
นี่ <laughs> มาดู
จุดเริ่มต้นของการสั่งอันนี้
ความมั่ว
ก็เรียกสั่งอะไรแนวคิดของเราจะสั่งเป็นไง
อยากได้เป็นป่าเหมือนเดิมแต่ว่า
เป็นป่า
จะ
ผสมกับ
ระบบฟาร์มนิด
ระบบฟาร์มคือฟาร์มอะไรฟาร์ม
ๆไม่ถึงว่าเป็นฟาร์มอะแต่ว่าก็อยากให้มัน
ปลูกผัก
คืออยากต้องการความเป็นระบบอัตโนมัติมากกว่าเช่นสมมติว่าเราเลี้ยงวัวเนี่ยเราไม่ต้องไป
ปล่อยงัว
ปล่อยเลี้ยงตามทุ่งอ่ะ
อ๋อเลี้ยง
เราสามารถใช้ระบบนี้เนี่ยเลี้ยงมันได้เลยแล้วเราก็ทำ
อ๋อจริงครับปลูกหญ้า แล้วก็มีวัวกันเป็นแปลงๆวันนี้เขากองนี่พรุ่งนี้ก็พัดไปนู่นอันนี้อ๋อ
แปลงบ้าง จะอะไรประมาณนั้น อันนี้เป็นแนวคิดก็เลยทำเป็น ทิวไว้เพื่อเป็นรั้วไปในตัว
เป็นรั้วอ๋อเป็นรั้ว
แล้วก็ได้ต้นไม้ คือป่า
อันนี้ อันนี้มรดกพ่อแม่ให้มา 3,000 ล้านหรืออะไรนะ
เปล่า <laughs> เปล่าเสื้อ
หรือซื้อเอง ซื้อเองโอ้
โอ้ถ้ามีมรดกขนาดนั้นก็ดีใหญ่
30 ไร่นี่
เจ้าคุณปู่ไม่มีไว้ให้
30 ไร่ก็เมื่อกี้แอบถามให้นอกอะโอ้โห หลายบาทนะครับใครสนใจมาแบ่งขอซื้อได้ด้วยครับ
หลาย ขอเสื้อ
ตกไร่ละแค่ประมาณไร่ละล้านเองไม่ยากหรอก
เออ
ต้องบอกราคาพร้อมเลย
ครับ
มาซื้อต่อเด้อ
<laughs>
ข้างหลังข้างๆมันเป็นโอกาสเขาเรียกเป็นข้อดีเด่นของ
จังหวะที่เรามาซื้อ
มันเป็นอะไรครับข้างๆเป็นเหมืองมีน้ำนะครับ
เป็นเหมือง ท้าย
น้ำมาในน้ำท่วมอะ
ท่วมเนี่ยที่พื้นที่น้ำท่วม
นะ
ตรงเนี้ยจุดที่ต่ำ
ตรงนี้ท่วมถึงไหนที่น้ำมาช่วงกันยาตุลาถึงนี่เลยเนี่ย
นี่เนี่ย ถึงนี่แหละ
ถามจริง
จริง
โอ้เนี่ยป่าเต็มแล้วมันมาจากป่า
แจ็คมันอยู่หรือมันออกไม่รู้แหละไม่รู้มันเข่าหรือมันออกแหละ
อ๋อแต่ว่าโอกาสถ่วมมันก็มา10 ปีมามีคนเดียวเนาะไม่ต้องซีเรียส
ถ้าท่วมก็คืออาจจะไม่ท่วมเยอะก็ต้องท่วมมาถึงนี่แน่ๆพอวันจุดที่จะต้องลงลำเชียงไกร
เพราะมันจุดต่ำของ อำเภอโนนไทย ลำเชียงไกร
เนี่ยเขตลำเชียงไกร
ทางขวาเนี่ย
มันต้องผ่านพื้นที่นี่
มันมีลำเชียงไกรอยู่แล้วก็มีอ่างลำเชียงไกรมันมามันจะผ่านนี่ไปอำเภอโนนสูงต่อ ไปอำเภอพิมายลงลำมูล
ก็เลยจักไม่รู้เป็นโอกาสทองหรือว่าเป็น
โอกาสดีโอกาสดีมากครับเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เป็นโอกาสทองหรือว่าเป็นอุปสรรคก็ไม่รู้
ครับก็
ถือว่าเป็นโอกาสหรือเป็นอุปสรรค opportunity
เราต้องเลือกครับตัดสินใจ
<laughs>
มันต้องเลือกเป็นโอกาสครับ
โอเค
แต่อุปสรรคอันหนึ่งครับ อยากหาคนรับมรดกไม่ได้
<laughs> โอ
เดี๋ยวจะมาจดทะเบียนขอขึ้นรายการคนแรก <laughs> ชื่อลิส
้ เดี๋ยว <laughs> คือรายชื่อ <laughs>
ทีนี้ น้ำท่านนี่เราตอนนี้เราที่ของเราได้ภูเขาได้ไหมได้ผลไหม
ได้ได้แต่ว่ามันนี่แหละถ้ามันท่วมมันก็จะเสียไปเยอะอยู่
ถ้าไม่ถ่วมสมมติปกติ
ถ้าไม่ท่วมเนี่ยตัวนี้จะได้ดีมาก
โอ้เนี่ย
ต้องปลูกข้าวเช่นข้าวเหลือง
30 ไร่
เหลืองปะทิว
เรื่องปะทิวนี่มัน ตามฝนไหม
ไม่เป็นข้าว
ตาม
ไวแสงแต่ว่าระยะยาวกว่า
ไว้แสงไหม ประมาณ140 วัน
โอ้ประมาณนั้นแหละ4 เดือน5 เดือนอะ
140 ถึง 160 วันนะครับเขาเรื่องปะทิวเขา
ใช่ แล้วมันสามารถหนีน้ำได้ง่ายๆก็คือมันสูงหนีน้ำได้
หนีน้ำได้
ก็เลยว่าลงเหลืองปะทิว อันนี้
โอเคครับเพราะนั้นมันสูงเนาะมันยาว
ครับแล้วมันก็ยืดระยะเวลาเพราะว่าน้ำท่วมมันจะท่วมเดือนตุลา
อืม
กันยาตุลาแต่เนี่ย ไอ้เขาเนี่ยมันจะไปออกประมาณปลายตุลาเกี่ยวพฤศจิกาหรือธันวาก็ได้
อืม อืม
บางคนเขาก็เกี่ยวปีใหม่ก็ยังมี ก็คือหนีน้ำ
ตอนนี้ก็วางตอนนี้ซื้อมากี่ปี
อันนี้ซื้อมา4 5 6 ปีแล้วมั้ง
4-5 ปีก็เราก็ทำมาทุกปีก็ถือผลผลิตก็ได้อาจมีปีที่แล้วท่วมปีนึงตอนนั้นก็คงได้เกือบตลอด
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ปีนึงได้ทั้งกุ้มทั้งตัน
<laughs> ถ้าเฉพาะตรงนี้เหรอ
ว่าที่อันนู้นไม่ใช่ในร่วมกัน
ครับถ้ารวมๆกันก็ถ้ารวมทั้งหมดก็ปีนึงก็เลยประมาณ
เจ้าของแค่
ถ้ารวมทั้งหมดที่ทำก็จะตกปีละประมาณ16 ตัน
16 ตันคูณเท่าไหร่
ไอ้แกคูณอีกแล้วอย่าคูณเลยคูณพิษอ่ะ
10 ตันหนึ่ง1,000 กิโล
<laughs> ไอ้แก
16 ตันก็ 16,000 กิโล
ไอ้แกกระตู เซ็งอ่ะ
เพราะนั้นก็
ไอ้ต้องคูณไอ้ต้องคูณ
ตรงนี้ก็ หมื่นกว่ากิโลก็ถามว่าที่มา เหตุผลที่ถามว่าได้หลายหรือได้น้อยเพราะเหตุว่าหนึ่ง เราต้องวิเคราะห์หนึ่งสภาพดิน
อ่า
มันปลูกได้ไหม
ใช่
น้ำท่ามันเหมาะสมไหม
น้ำทันมันถึงไหมอ่า
ที่ฟังมาน้ำท่ามันติดทุกปีมันปีที่แล้วน้ำท่วมปีหนึ่งก็ถือว่า
แต่ว่ามันท่วมไง
เป็นอุปสรรคเล็กน้อย1 ใน
นี่
10
นี่
ก็ถือว่า ได้ผลประโยชน์9เนี่ยถือว่า 90% แล้วได้
ป้า
เพราะท่านก็
ไอ้นี่คิดเอาเองเนาะ
<laughs> ถือว่าใช้ได้
เออ
โอเคครับที่นี่วางแผนอนาคตทำไงบ้าง
ก็
ตอนนี้เราปลูกอะไรไว้ก่อนปลูกทิว
ปลูกสนครับ
สนจะปีแล้วครับเนี่ย
5-6 ปี
นู่นมียูคาดามีสนตรงนี้ไม่คิดจะแบ่งให้เขาไปทำพันธุ์ไม่ใช่แบ่งขายตรงนี้เผื่อได้กำไรเอามาใช้ประโยชน์ในการ
เข้าปีที่หก สนรับกัน ไม่ อยากได้ก็อยากที่ปลูกนี่คืออยากมันหนึ่งยึดฝั่งคลองไม่ให้มันพัง
อ๋อ
สองเป็นรั้ว
อื
เป็นรั้วในตัวสามก็คือ
ม
ก็ได้เป็นป่า
อืม
เนี่ย คิดอะไร แต่ว่าก็เจอไฟ เมื่อกี้ก็เจอเมื่อวานไฟไหม้
ไฟไหม้ จะใครไม่อยากไฟหรือว่าแบบ ใบไม้มันสีกัน
ไม่มันลามมาเนี่ยเขาจะจุด
อ๋อเขาจุดเพื่อไถที่อาจจะลามมาโอเคครับก็ฝากด้วย
นี่ก็เป็นปัญหาอุปสรรคอย่าง
เย่ๆอันนี้หน่อยครับไม่เป็นไรครับ
นิดเลย แต่ว่าจริงๆอยากได้
คนรวยคนรวยทำอะไรไม่น่าเกลียดหรอก
ป่า
<laughs>
จริงๆอยากได้ป่ามากกว่าที่บอก
ถ้าปลาก็ ปลูกยูคาเอ้ยปลูกอะไร
เออสวน
สนมดตุบตุบตุบ ปีหน้าก็พรึบ ตัดอย่างเดียวไม่ต้องทำนา
อันนี้ป
รอขาย
ลูกสวนนี่ไม่ได้ตั้งใจนะก็คือไม่รู้จริงๆคือจริงๆคือปลูกยูคา ตอนแรกก็คิดว่าดินเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับยูคาแต่ที่ไหนได้มันเหมาะกับสนเท่าที่ดูสวนงามกับยูคานี่งำยูคาหมดเลย
ลองบอกเหตุผลเนี่ยสนงามกว่ายูคาเพราะอะไร
อันนี้ไม่รู้นะอาจจะเป็นด้วยสภาพดิน
เราคิดว่า
กับ มันมีน้ำมันอยู่ใกล้น้ำไหม
แค่น้ำด้วยถูกต้อง
ใช่ไหมเพราะว่าส่วนไม่รู้ว่าสภาพมันเป็นแบบไหนมันอาจจะทนเค็ม
ถูกต้องเหตุผลว่าสนต้นเกมเพราะมันมีใบเล็ก
ด้วย อ่า
โอกาสการคายน้ำมันน้อย
อ่า
เพราะนั้นมันก็อยู่ได้สังเกตใบยูคายูคาก็ทนเค็มครับแต่ว่าสู่สนไม่ได้ใบมันใหญ่กว่า
อ่า ไปเยอะกว่า
หลักการง่ายๆแค่นี้ครับเพราะนั้นก็
อ่า
แล้วก็เพื้นมันอยู่ติดน้ำถึงมันก็งามแต่ว่า
อ่า
สมมติเราอยากไม่ขายต้องการที่เหมาะสมละในการยึดตลิ่งมันจะได้
ฟังไม่พัง
ไปฟังถามว่าถ้าจะตัดขายอาจจะตัดแต่ว่าให้มันแตกแค่2อันขึ้นก็ได้แต่ว่า
เสียดายเดี๋ยวอยากเป็นป่าอยู่ <laughs> อยากเป็นป่าอยู่
แบบในป่า มันก็จะสูงริ้ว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 
เออ
อีกอย่างหนึ่งเขาเรียก windbreak รู้จัก windbreak ไหม windbreak คือป้องกันลมมาปุ๊บปุ๊บมันก็ป้องกันสมมติเราปลูกอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่คิดจะเปลี่ยนจากปลูกเขาเป็นอย่างอื่นเนี่ยเช่น
อ่า ปลูก
แถวบ้านสมเนาะบ้านสมอำเภอโนนสูงก็มีเหมือนเขาปลูกแตงโมแตงกวาแตงตะลูปลุกเริ่มเลย
แตง
มันก็จะแต่สำคัญคือต้องมาดูมันเราไม่ค่อยมีเวลา
มันเปลืองเรื่องยาเด้
เอ้า
เพราะว่า
ยาทำอะไร
เพราะว่า นักเรื่องยา
อืม
เพราะช่วงนั้นก็โอ้โหแมลงเยอะมากเราทนไหวไหมเนี่ย
อืม อ๋อพวก
ฉีดยา
ตะแกงตระกูลแตงต้องใช้ไม่ควรอย่างนั้นเอาเข้าเนาะ
ใช่ ไม่ ไม่
แต่ถ้าไม่อยากคิดอะไรมากมายปลูกสวนเต็มนะจบ
<laughs> แล้วคนขี้ข้านเนี่ย
คนขี้ข้าน
คนขี้ข้านเลย
อันนี้ก็มา ได้แนวคิด การทำฟาร์ม
บวกป่า
เรียกว่าฟาร์มอะไรฟาร์มปศุสัตว์ หรือฟาร์ม
ไม่กล้าพูดถึงขั้นนั้น
เราคิดในฝันเป็นจุดเริ่มต้นของการสั่งฟาร์ม
ครับ
พืชสัตว์ เนาะ
คือเราไม่ฝากความหวังไว้ที่ พืชอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นเราก็ไม่คิดว่าเราจะทำนาตลอด
อาจจะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์
ตามสถานการณ์แล้วก็ให้มันมี หลายๆสิ่งหลายอย่างในพื้นที่ของเรา
โอเคครับ
ส่วนมันจะเป็นอะไรไม่รู้เพราะว่าปลูกอะไรเป็นก็เอานั่นไงอะไรตายก็ตายไปไง
เรียนทดลอง
เราก็ไม่รู้
แต่สวนนี่ทดลองปุ๊บปั๊บเลยเนาะ
ปั๊บเลย
เพราะสวนตรงไหนก็ขึ้น
ใช่
สังเกตไหมปลูกสวนปุ๊บข้างล่างปลูกอะไรไม่ขึ้น
<laughs> เออยาหายเบิด
ยกเว้นยาก็ล้อมแหลมล้อมแหลม
ล้มเลย
แต่ก็สำคัญดีมากยึดรากทำให้ ดินไม่พังโอเควันนี้ มาได้รับความอย่างน้อยก็เป็นคลิปได้รับความรู้ในการเริ่มสร้างฟาร์ม
<laughs> ตอมอะไรไม่รู้
ข้าวบวกปศุสัตว์นี่ฟาร์มพืชบวกปศุสัตว์
ดี <laughs>
ที่ สวนครูหนุ่ยนะครับ
อะไร
ครับเราอยู่ที่บ้านทรงธรรมตำบล
ครับ
สำโรงอำเภอโนนไทย
มันต่อสู้เยอะโพดพี่มันไม่ได้
จังหวัดนครราชสีมาวันที่
สวยงาม
14 เมษายนอันนี้ก็ได้ข่าวว่า ว่างปุ๊บก็มาต้องมาลงพื้นที่ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ทุกเวลานะ
จน
และจนซักนะครับ
จนซัก
ทำอะไรไม่ได้ก็มาลุยพื้นที่
<laughs>
ของก็ถือว่าดีครับตอนนี้ อีกปีเกษียณ
โอ้ยเพิ่ง29
เอาจริงก็เหลือประมาณ31ปีครับผ่าน
ครับ <laughs> ตัวซิง
วันนี้ก็ได้มาทางนี้ดูทางนี้ก็ทิวยาวนู้นสุลูกตานะครับ
เออ ใช่เลย
อันนี้ก็ปลูกนะครับอันนี้ กรมพัฒนาชุมชนใช่ไหม
ขนาด <laughs> ของหมอดิน
หมอดินกรมพัฒนา
พัฒนา
กระทรวงเกษตรเนี่ยพัฒนาที่ดิน
น่าใช่ใช่
ก็ให้มาบางส่วนแล้วก็มาเพิ่มเติมบางส่วน
เอามาเพิ่มเติมครับ
ก็ถือว่าสภาพดินพอใจก็สภาพดินไหมซิปให้เท่าไหร่
ถ้าเทียบกับที่ดินทั่วไปที่เขาอยากได้กัน โอ้ที่นี่ถือว่าสภาพดินแย่มาก
เรียกดินเลว
ใช่
ภาษาเกษตรเรียกดินเลวนะดินดีดินเลว
ถูกต้องครับใช่
ในระดับเกรด1
และธาตุอาหาร
ถึง 10เนี่ย อันนี้คือ10คือดีเยี่ยม
บ้านผมให้เกรดหนึ่งอ่ะ
อันหนึ่ง <laughs> น้อยไปมั้ง
ให้หนึ่งเลยจริง จริง
ถามจริง
จริง
โอ้โหเหรอ เอาสัก3ไป4ก็ดี
สามก็ได้เอา <laughs> แต่
3 4 10
คือมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะมันเป็นสภาพ ธรรมชาติของมัน
ทางชีทางสภาพกายภาพ
ทีนี้มันก็เราก็ต้องเลือกพืชที่มันสามารถอยู่ได้เราก็ต้องสังเกตเช่น
ต้อง
มันมีต้นสแกเยอะแสดงว่าสแกมันอยู่ได้เนี่ยผมก็เอาสแกเอาเม็ดสแกมาโรย
ครับ
มันก็จะขึ้นสำหรับการยึดฝั่งแล้วก็ เริ่มต้นการบำรุงดิน ให้ดินสามารถ ปลูกพืชอย่างอื่นได้ก็พืชที่เป็นพืชพื้นถิ่นก่อน เพื่อให้มันมีพืชมีใบไม้มีหญ้าอะไรแบบ มากกว่าแล้วก็ค่อยๆทยอยปลูก อย่างอื่นลองดูแต่ว่าถ้าจะมาลงผลไม้เลยก็ปลูกนั่นปลูกนี่เลยโอ้ ไม่มีทาง
ครับ
ทำยาก
ก็ได้คลิปดีๆครับ
นี่
ในการสร้าง ฟาร์มเริ่มต้นแต่จุดสำคัญสูงสุดคือ ข้อดีของการทำฟาร์มคือ ที่ว่าเป็นจุดเด่นของ
ตรงที่นี่ใช่ไหม
ที่นี่
ที่นี่คือมีหญ้าเยอะ
ทำไมมียาเยอะล่ะ
อ่าไม่รู้แหละสภาพ
ดีหรือไม่ดีเนี่ยยา
ดีดิเพราะว่าเราเอามาทำอาหารพืชไออาหารสัตว์ได้พวกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเงี้ย
อ๋อ
และหญ้ามีตลอด
อืม
เราทำนาด้วยมีฟางเนี่ย
แสดงว่ายาก็ขึ้นเนาะปลูกกับตรงนี้ขึ้นนะเช่นยาเนเปียใช่ไหมที่เขานิยมกัน
ใช่ ใช่ ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยงว่าเรื่องดินเค็มอะไรต่างๆมันหญ้าได้น่าจะ
ถ้าเลี้ยงงัวจะเลี้ยงงัวพันธุ์อะไร
ก็ทั่วไปเลยครับไม่ได้เน้น ครับ งัวน้ำแดงบ้านเรา
ส่วนไป น้ำแดง งัวพื้นบ้านดีนะ
งัวพื้นบ้านทนกว่า
ทน ทายาท
ถูกต้อง
แต่ถ้าเอาบาร์มันผสมหน่อยก็
ใช่
จะมีเนื้อมากขึ้น
แต่ว่ามันก็จะต้องดูแล ก็เอาเป็นแบบ ไม่ถึงว่าเป็นการลงทุนแล้วก็ไม่ได้อยากให้มันต้องเป็นระบบใหญ่ ระบบแค่ว่าเออเรามีอะไรที่มันเหมาะกับพื้นที่ของเราอะไรเงี้ย
โอเคครับ <laughs> ครับวันนี้ก็ขอบคุณได้สาระดีครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าของครับครับ
<laughs> สวัสดีครับผมครับผม
หนุ่มรูปหล่อครับครับ
อ๋อ <laughs> คาตูเซงเนี่ย